สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Relsuke's Gamer วันนี้มาอยู่กับเราที่เกม Line Ranger กับ กับ กับอะไรเอ่ย วันนี้นะครับ มีตู้กาชาธาตุแสงยอดนิยมหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ แต่เป็นธาตุแสงทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่ามันทั้งหมดจริงๆไหม มีเทพีอาม่า มูลหมอดู คัส อูคูเลเล่ นักปราบผี เด็กอนุบาล ชุดชมพู เจสสิก้า ดอกไม้ มูลนักฮอกกี้ อันนี้ตัวการบินนะครับ ดาวนักมายากล เอสเวิร์ดสเปย์ ก็บอสหัวหน้าทีม รู้สึกว่าบอสหัวหน้าทีมนี่จะเป็นธาตุแสงตัวใหม่ล่าสุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันที่อาสะสม เอ้ย ใช่แล้วทุกคน ธาตุแสงตัวใหม่ล่าสุดคือตัวบินเจ้ามูนแซนต้านะครับ ผมจำได้อะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คกันนะฮะ นี่ นี่คือธาตุแสงตัวใหม่ล่าสุดแล้ว เขาไม่ได้เอาเข้ามาจัดในกิจกรรมธาตุแสงนะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นของวันคริสต์มาส แล้วก็เจ้าตัวเบลล่ารถไฟด้วยนะครับ ก็สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ เป็น ไอ ดี สอง ซึ่งเป็น ไอ ดี โกคูนะครับผม ก็คือต้องการทุกตัวยกเว้นเจสสิก้าแสงนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะครับ ก็สุ่มเลยสิครับ รออะไรล่ะ เรามีทั้งหมด เก้าสิบเก้า ตัวนะครับ เดี๋ยวผมขอไปช้อปปิ้งในร้านค้ากิวสักตัวนึงก่อนนะครับ นี่นะฮะ ก็ช้อปปิ้งเลย โอเคครับ งั้นเราก็ไปสุ่มกาชากันเลยดีกว่า เรามีอยู่ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ สำหรับ ไอ ดี รอง ผมอยากได้เจ้าตัว เทพีอาม่า จริงๆผมอยากได้เจ้าตัวเทพีอาม่านะ แต่ตัวไหนมาก็ได้ครับ ยกเว้นเจสสิก้าแสงนะ นี่ดีกว่า เริ่มเลยแล้วครับ เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับผม นี่นะ เราก็ยกเลิกเพื่อเป็นสิริมงคลในการเสริมดวงนะครับ มาไหมมาเลยหรือเปล่าล่ะ <coughs> เจ็บนะฮะ แต่ก็ยังไม่มาให้เรานะครับ ก็เปิดหมดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าธาตุมืดผมเนี่ย มีเจ้ามูลเยนดี้ แล้วก็เจ้า แม่มดทำซุปแล้วนะฮะ ครับ แล้วเราก็เปิดไปยาวๆเลยนะครับ คือถ้าธาตุมืดมาจริงๆแล้วผมได้เจมมืดนี่คือดีนะ เออผมก็อยากได้เจมมืดอยู่นะ โอ้โห บาวอมยิ้มหัวกะโหลก ผมอยากจะร้องไห้จริงเลย มาไหม ธาตุแสง ธาตุแสงตัวใหม่ทั้งหลาย อือหือ ยังไม่มานะ รีเซ็ตนิดนึงนะฮะ มาหน่อยเถอะ มาหน่อยเถอะ เอาไว้สะสมหน้า ถามว่า ไอ ดี หลักผมจะเปิดไหมตู้ธาตุแสงหรอ ตู้ธาตุแสง ไอ ดี หลักผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ คือ บอส ซี อี โอ ยังไม่มีนะครับ ใช่ บอส ซี อี โอ ยังไม่มี แล้วก็เจ้า เอสเวิร์ด ก็ยังไม่มีนะ แล้วก็เจสสิก้าก็ยังไม่มีนะ แต่ว่าผมสนใจในตัวธาตุมืดมากกว่านะ โอ้โห ทุกคน รถเข็นเป็ดน้อย อ้าย นึกว่าเจ้าเอ็ดเวิร์ดมานะ โอ้โห มันก็คล้ายๆกันอยู่นะ สมาชิกกองพิเศษนะฮะ ประธาน ท่านประธาน อ่าฮะ เหลือห้าสิบห้าใบนะฮะ มันจะได้ไหมสักตัวหนึ่งเนี่ย โอ้โห ทุกคน ปวดหัวเลย ไทเกอร์ชิม อะไรกันครับเนี่ย มันมีแสงอยู่ในตู้นี้จริงหรือเปล่าอ่ะ หรือผมเปิดผิดตู้วะ โอ้โห ทุกคน มีสิบเอ็ดตัวใช่ไหม งั้นเราลองยกเลิกสิบเอ็ดครั้งดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่ะ ยกเลิกสิบเอ็ดครั้งนะ มาเลยเถอะไอดีนี้ค่าแสงมีแค่ตัวเดียวเอง อืม ถ้าเราไม่ทำการยกเลิกมันล่ะ ไม่ยกเลิกแล้วจังหวะนี้ ทุกคน โอ้โห ผมละเครียดจริงๆเลย มาหน่อยเถอะ โอ้โห ได้อีกหกตัวปะ อืม อ่ะล่ะครับ หกตัวสุดท้าย ผมว่า ไอ ดี รองของเราเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นถูกฉลากกับธาตุแสงธาตุมืดสักเท่าไหร่นะ เฮ้ย เอ็ดเวิร์ดสเปย์ อื้อหือ อ่า ก็ไม่แย่นะครับ เหลือ ยี่สิบห้า ใบนะครับ ผมก็จะเก็บเอาไว้นะ เพราะว่าเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือธาตุแสงตัวเดียวก็พอแล้วนะ สำหรับ ไอ ดี รองนะครับ โอเคฮะ เราก็ล็อกไว้เลยนะ ขอดูตัวก่อนนะ อืม โอเคฮะ ได้แค่ล็อกไว้นะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวผมก็อัพก่อนนะ ถ้ามันอัพเป็น ร้อยสี่สิบ เลยก็คือ คือดื้อนะ คือดื้อนะ เอ้ย ดื้อนะ ดื้ออยู่นะ อืม เลือกให้ได้เลยปะ โอ้โห คนมันดวงดีนะครับ เหลือ ยี่สิบห้า ใบสุดท้าย เอาไปลุ้นแสงมืดกันต่อนะทุกคน โอเคฮะ ก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปด้วยเจ้า เอ็ดเวิร์ดสเปย์นะ โอเคฮะ นี่ฮะ เอา พีร้อยออยให้หมดเลยนะ เอ็ดเวิร์ดสเปย์ไปยืนสง่าผ่าเผยคนเดียวไปเลยนะ ก็ อย่างอื่นอย่างไรก็เดี๋ยวเราจะทำการ พี วี พี เป็นการส่งท้ายนะครับ ก็จะ พี วี พี สัก อืม สอง สอง สองรอบแล้วกันเนาะ นี่ฮะ นี่นะฮะ ทีมนี้เลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นเขาว่า เมื่อกี้ผมเห็นว่ามันมีตัวบินนะ ผมก็ยังเชื่อใจใน มูน มูนไอเนี่ยของผมอะ จำชื่อไม่ได้ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจำนะ มันไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่นะ เฮ้ย โล่เหรอ โล่ไวมากเลยอะ โอ้โหเขาชิดชิดประตูบ้านผมแล้วนะ ไทก้าไทก้าแรงๆหน่อยได้ไหม โอเคฮะหม้อหม้อบินเรากำลังตีตีป้อมอยู่นะ หม้อบินเขาโอเคฮะ หม้อบินเราทำสกอร์ได้ดีกว่านะ โอเคครับก็เดี๋ยวทีมที่สอง โอเคทีมนี้ไม่ต้องใช้ตัวการบินนะ ก็จะ รุย รุยแบบ เต็มที่ unlimited เลยนะ นี่ฮะ ชินจังเนี่ยผมว่ามันมันยังแรงอยู่นะทุกคนถ้าใครมีก็สามารถเอามาใช้ได้นะมันเพิ่มอัตรา critical เพิ่ม buff แบบโคตร buff อะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม อ่ะอ่ะอ่ะแถมนะแถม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  แถมอีกสักรอบหนึ่งนะครับ โอ้ยอันนี้ต้องใช้ตัวการบินแบบใช้จริงๆนะ โอเค มาลุยครับลุย ผมเป็นคนชอบใช้ออโต้นะ คือถ้ามันไม่ติดจริงๆอ่ะผมก็จะพยายามทำให้มันติดนะคืออันนี้เราเสียแร่เสียแร่เสียการเพิ่มแร่ไปหนึ่งนะ จากเลเวลหนึ่งเป็นเลเวลสอง หม้อแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่าพัดมาพัดกลับนะครับ มาแล้วเราชิดชิดบ้านเขาแล้วนะ เจ้ามูนเยลลี่เนี่ยผมก็ทำเป็นสองร้อยสี่สิบ max เรียบร้อยแล้วนะครับคือใช้งานได้โคตรดีแบบโคตรของโคตรดีเลยทุกคน โอเคครับเราก็นี่นะฮะประวัติการตีนะฮะเราก็มาโดนเขาตีบ้างเหมือนกันนะครับ โอเคฮะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมได้สุ่มกาชาเกลือๆกับเกมนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบาย